กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop ดนตรี from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระ
อย่าไปทำให้มันมีชีวิต ไม่มีลังเลเลยสินะ มองตาแล้วพูดมาว่าคุณจะเลิกทำมัน ไม่ใช่หัวหน้าใครแล้วทั้งนั้น
เจ้าไม่รู้เหรอวางแผนได้กระโจม ชนะตั้งแต่อยู่พันรีแล้ว ความกลัวเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ว่าการยอมรับก่อนอื่น สู้โดยใช้หัว ก่อนที่จะพูด
งั้นซิสเตอร์บอกมันว่าพี่สาวมันแม่มันยายมันป้ามันเป็นกี่ตัว เป็นกันทั้งโคตรโอดโคตรเลย ไม่หยาบนะครับคำนี้
แล้วแกเสือกไปยิงเธอทำไมวะ ครั้งหน้าถ้ามันอยากจะฆ่าใครให้มันลงมือเอง ไอ้สารเลวเอ้ย เรามาที่นี่เพื่อปล้นเงิน ไม่ได้มาฆ่าใคร หรือช่วยชีวิตใครทำไมเรื่องถึงได้วุ่นวายไปได้ขนาดนี้ว่าฉันไม่เข้าใจ
โอเค ประการแรก ไอ้หมอนั่นเป็นบาร์เทนเดอร์ แล้วเธอก็เมาแอ แล้วทนายอยากรู้เขาไม่ได้เสร็จข้างในนะ อ๋อ ฉันเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าเธอไม่ชอบให้เสร็จข้างในอ่ะนั่นมันก็ผิดกฎหมายนะ
แต่โปรดอย่ามองว่าโลกมันมืดจนกลายเป็นความชินตา เพราะเหนือกว่าทรัพย์จินดาแก้วแหวน และเหนือกว่าความสิ่งที่ผู้หญิงหวงแหน คือเธอต้องมีชีวิตแม้เจ็บปวดอย่างสุดแสนสาหัสสากรรจ์เพียงใดก็อย่าเอามีดกรีดแขน